เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดสุทธิวาฒวราราม พระอารามหลวง ตำบลท่าฉลอม อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร นายณรงค์รักร้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ได้เป็นประธานในพิธีบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ปีที่ ยี่สิบสี่ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายนโดยมีพระครูสุทธิธรรมาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาคร เจ้าอาวาสวัดสุทธิวาฒวรารามพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยนายณรงค์รักร้อยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เจ้าหน้าที่พิธีสงฆ์อารัธนาศีล ประธานฝ่ายสงฆ์ให้ศีลจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครประธานในพิธี รองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการและประชาชน มอบผ้าไตรให้นาคสามเณร พระครูสุทธิธรรมพรที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาคร เจ้าอาวาสวัดสุทธิวาฒวรารามพระอารามหลวงประธานฝ่ายสงฆ์ให้การบรรพชาสามเณรทั้ง แปดสิบเอ็ด รูป และมีการตั้งขบวนแห่รอบพระอุโบสถท่ามกลางประชาชนที่มาร่วมบุญกันเป็นจำนวนมากซึ่งสามเณรจะได้ศึกษาพระธรรมตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ